กับโพรามนะกูจะถามชาวบ้านเลยว่ามีไอ้เหี้ยนั่นอยู่ด้วยหรือเปล่า โอ้โห
ทำไมวะ
แม่งตบหัวกูซะระบมเลย
เฮ้ยเมฆถึงบ้านกูละ ส่วนมึงอะ ระวังนะเว้ย
ระวังอะไรของมึง อ๋อที่ชาวบ้านเขากลัวกันน่ะเหรอ
นั่นแหละ
ทุยเป็นกันทั้งตลาด ไปกลัวอะไรวะผงผีมีที่ไหนวะให้มาหลอกกูทีเถอะถ้าเป็นผีเด็กนะกูจะเตะให้คว่ำเลย ถ้าเป็นผีผู้หญิงด้วยกูจะปั้มทำเมียแม่งเลย
เหรอ
ผีไอ้ผี เฮ้ย ว่างอะช่วยมาหลอกไปเถอะ เหงา แม่งเอ้ยฟันเหยิน เชิญ
จะปั้มฉันเหรอ
ใครจะไปกล้ากูปากดีไปอย่างนั้นแหละ
อย่าเตะหนูนะ
มาสองฝั่งเลยฝั่งเดียวก็ขี้แตกแล้ว หายใจลดหน้ากันเลยครับ
เดินธรรมดาก็ได้สโลธรรมโยม
没忘记。